การอดนอนมีผลต่อร่างกายมาก ไม่ว่าจะเป็นหัวใจสมอง การนอนผิดปกติที่เราพบบ่อยคือภาวะหายใจผิดปกติในขณะหลับโดยเฉพาะยิ่งคนที่ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการนอนเนี่ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับชีวิตเรานะครับคนเราเนี่ยครับนอนเนี่ยหนึ่งในสามของชีวิตเลยใช่ไหมครับโดยประมาณก็คือ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงในผู้ใหญ่ส่วนวัยรุ่นอาจจะนอนนานกว่านี้นิดนึง แปดถึงเก้า นะครับเด็กเล็กอาจจะนอนมากกว่านี้ทีนี้การอดนอนสะสมเนี่ยมันมีผลต่อร่างกายค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านหัวใจอาจจะทำให้เกิดความดันเลือดเนี่ยสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีผลต่อเส้นเลือดหัวใจได้นะครับทางด้านสมองเองเนี่ยก็มีผลทำให้เกิดการรบกวนความจำนะครับเนื่องจากเวลาอดนอนเนี่ยสมาธิเราจะลดลงทำให้บางครั้งเนี่ยไม่ใช่ความจำเราไม่ดีนะครับแต่เรายังไม่ได้จำเพราะเราไม่มีสมาธิที่จะจดจำนะครับ การนอนผิดปกตินะครับจริงๆมีหลายชนิดนะครับแต่อันที่เราพบบ่อยนะครับก็คือภาวะหายใจผิดปกติในขณะหลับซึ่งเนี่ยครับพบได้ค่อนข้างบ่อยมากโดยเฉพาะยิ่งคนที่กรนนะครับในคุณผู้ชายน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะครับทีนี้ภาวะนี้มีผลต่อร่างกายค่อนข้างเยอะนะครับสะสมโดยจะมีผลต่อทางด้านทั้งความดันเลือดนะครับความดันสูงขึ้นนะครับความดันเลือดจะคุมยากด้วยยานะครับแล้วก็จะมีผลทำให้เส้นหัวใจตีบได้ในอนาคตนะครับบางท่านที่มีหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยอาจจะเป็นผลมาจากภาวะการนอนที่ไม่ดีในขณะหลับนะครับตรงนี้ที่หยุดหายใจเขาจะกระตุ้นตรงนี้ได้เหมือนกันและทำให้การรักษาเนี่ยค่อนข้างยากนะครับไม่ตอบสนองต่อการรักษานะครับนอกจากนั้นจะมีผลต่อนะครับระบบเมตาบอลิกทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวขึ้นนะครับแล้วก็จะมีน้ำตาลนะครับคุมค่อนข้างยากบางท่านที่เป็นเบาหวานนะครับทานยาหรือฉีดยาอาจจะคุมน้ำตาลได้ไม่ค่อยดีอาจจะเป็นเพราะว่ามีภาวะนี้ซ่อนอยู่ ถัดไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรดไหลย้อนเนี่ยก็จะทำให้มีการอาการเนี่ยกำเริบเนี่ยค่อนข้างบ่อยขึ้นนะครับแล้วเวลาที่หยุดหายใจเนี่ยครับเป็นนานๆไม่ได้รักษาเนี่ยก็จะมีผลต่อทางสมองนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องความจำเพราะว่าอะไรเพราะว่าการขาดออกซิเจนเรื้อรังขณะที่หยุดหายใจนะครับจะทำให้เซลล์ประสาทเนี่ยส่วนความจำเนี่ยค่อยๆถูกทำลายไป นะครับโดยเฉพาะยิ่งเรานอนค่อนข้างเยอะถูกไหมครับหนึ่งสามชีวิตเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีผลนะครับโดยที่หลายท่านเลยไม่รู้ตัวนะครับว่ามีภาวะนี้ซ่อนอยู่ ก่อนที่เราจะทำการรักษาภาวะการนอนผิดปกติใช่ไหมครับเราก็ต้องทราบก่อนว่าการนอนผิดปกติเกิดจากสาเหตุอะไรทีนี้เนี่ยเราก็จะมีการตรวจการนอนนะครับการตรวจเนี่ยครับก็คือจะมีการวัดนะครับสัญญาณไฟฟ้าตามที่ต่างๆอันได้แก่นะครับสัญญาณไฟฟ้าสมองนะครับการหายใจนะครับมีการวัดออกซิเจนนะครับมีการวัดเคลื่อนไหวของแขนขาคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับทีนี้เนี่ยพอตอนที่พบสาเหตุอย่างเช่นภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะครับนอกจากการวินิจฉัยแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะ ประเมินนะครับแล้วก็ในการวางแผนของการรักษาโดยการใช้เครื่องเป่าลมแรงดันบวกนอกจากภาวะนี้แล้วอาจจะพบภาวะอื่นได้นะครับเช่นขาขยับเยอะมากในขณะนอนมีขากระตุกแล้วก็ทำให้สะดุ้งตื่นขึ้นมาในขณะหลับตรงนี้ก็จะมีการรักษาเฉพาะเหมือนกันนะครับบางท่านเราถึงขนาดเห็นว่าช่วงฝันมีการชกต่อยนะครับมีการขยับแขนขาอย่างรุนแรงอันนี้แหละครับมันเป็นตัวที่จะบ่งบอกว่านะครับการรักษาควรจะเป็นแนวทางใดนะครับทั้งนี้นะครับการพิจารณาการตรวจการนอนเพื่อการติดตามนะครับคือสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจแพทย์นะครับผู้ทำการรักษาและคนไข้ร่วมกันในการตัดสินใจการรักษาและการติดตามอาการนะครับผม